ยังมีอีกหนึ่งเวทีหนึ่งกิจกรรมนะคะในการประกวดเกี่ยวกับ Talent การแสดงโชว์ความสามารถนะคะ ที่ตลาดโชคพิชัย ไปรับชมภาพบรรยากาศคลิป แล้วก็ความสนุกสนานในกิจกรรมนี้กันเลยค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา ที่ตลาดโชคพิชัย แยกบางพลู จังหวัดนนทบุรี ได้จัดกิจกรรมสุดน่ารัก และเต็มไปด้วยความสามารถกับการประกวด หนูน้อยโชคพิชัย Talent Contest ครั้งที่หนึ่ง ภายใต้แนวคิด ร้องเต้นเล่นละคร เพื่อเปิดโอกาสให้น้องๆอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์และเสริมสร้างความมั่นใจ บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากผู้ชมและผู้ร่วมกิจกรรมที่มาให้กำลังใจน้องๆกันอย่างอบอุ่น และสำหรับผู้ชนะเลิศในประเภทเดี่ยวได้แก่ เด็กหญิงพิชยาดารัศมีภูมิ หรือน้องไบรท์ ที่แสดงความสามารถได้อย่างโดดเด่นจนคว้าอันดับหนึ่งไปครอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ เด็กหญิงนันทการเอี่ยมธนากุล หรือน้องพิตต้า รองชนะเลิศอันดับสองคือ เด็กหญิงนักนิชาเจริญศรี หรือน้องอิง รางวัลชมเชยได้แก่เด็กชายปรัชญากรมั่นนาค น้องวีแกน และเด็กหญิงภัทรธิดาจึงสมานุกุล น้องอะตอม ส่วนประเภททีม รางวัลชนะเลิศตกเป็นของทีมทวินไดรฟ์ ประกอบด้วย เด็กหญิงพิชชาพรเมธีวัฒนดิต น้องอัญญา และเด็กหญิงเพลงพริตาคำแสน น้องพราวตี้ รองชนะเลิศประเภททีมได้แก่ ทีม The Chosen One ประกอบด้วยเด็กหญิงนันทการเอี่ยมธนากุล แพตตี้ และเด็กหญิงธัญชยาการอ่องกลิ่น แตงโม ทางตลาดโชคพิชัยขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีได้แก่ โกแก่ วิต้าห้าร้อย ยู เอ็น ทู Beauty โคโดโม และคิเรอิ ที่ร่วมกันสนับสนุนให้กิจกรรมนี้เกิดขึ้นได้อย่างอบอุ่น แล้วพบกันอีกครั้งในกิจกรรมครั้งหน้า วันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ตลาดโชคพิชัย ตลาดสดสะอาด อร่อย ครบจบในที่เดียว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชยดารัศมีภูติ ชื่อเล่นชื่อน้องใบ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนพระหฤทัยนนทบุรีค่ะ ในวันนี้นะคะ หนูได้มาประกวดในตลาดโชคพิชัยค่ะ และได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดร้องเล่นเต้นโชว์ค่ะ และประเภทที่หนูทำการแสดงในวันนี้คือประเภทการแสดงเต้นค่ะ เป็นประเภทโซโล่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพลงพิตาคำแสนค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องพาวตี้ อายุ สิบสาม ปี กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนฤทธิยาวนาลัยสองค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชชาพรเมธีวัฒนดิตค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องอัญญา อายุ สิบสอง ปีค่ะ กำลังเรียนอยู่โรงเรียน โรงเรียนศรีการวัฒนานันท์อุปถัมภ์ค่ะ
เราทวินไดค่ะ ก็วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาแสดงความสามารถที่ตลาดโชคพิชัยค่ะ
วันนี้รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาที่นี่ก็ขอบคุณตลาดโชควิชัยนะคะ ที่ทำให้พวกเราได้มาแสดงความสามารถที่นี่นะคะ
สำหรับวันนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองทำได้อย่างเต็มที่แล้วก็มีความสุขกับการที่ได้มาแสดงความสามารถให้กับทุกคนได้ดูค่ะ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆที่ให้กำลังใจพวกเราสองคนทวินไดนะคะ ขอบคุณค่ะ
สไปเลือดกลุ่มจังหวะงุนยวนแพ้แดดับสนุก ทางไป โอ้ โหพี่ดา มันตลอกโชคมาใช้สิมา หกดินบนแย่งแม่ค้าธนารักกัน ชาดูดูเดินเบินความแสบหน่อยทุกครั้งคำสปากคำถูกใจไม่จบปัดคอ ตลอดจบพี่ชัย ครบเครื่องเงื่อนตลาด ใครไรมาแบดา อร่อยสปาทุกมือ อดตนดังไม้เคล้าพามไม่ปองถือ มีครบทุกอย่างพี่จอยอย่ารอช้าเลยน้องเรอ มาริงรักหายรักนับมาเฮลตะหำครับตะเนามามัวมีตราแกทำบักคา หาน้องกีบสาราเอาทุวานนั่งตลาด คนนั้นก็ไม่แค่ว่ารู้แล้วแต่นี้
และไปต่อด้วยข่าวกิจกรรมโปรโมทงาน สายมูห้ามพลาด
ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมงาน พลังศรัทธาแห่งมูเตลู มหกรรมมูเตลู ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี จัดงานวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการชั้น สาม พบกันนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ กับรายการดีๆ กิจกรรมสร้างสรรค์ รายการเพื่อสังคมและชุมชนหลากหลายอรรถรสความบันเทิงนะคะ แล้วพบกันนะคะกับพี่ไข่มุกพนาราย รายการบันเทิงห้าวาไรตี้ช่องห้า บ๊ายบาย